มาจากพัทยาครับ เบิ่งบรรยา เบิ่งบรรยากาศรอบรอบ ตื่นแต่เช้า มีภูเขา แวะเข้าห้องน้ำ นี่ บรรยากาศ เดี๋ยวผมสิเปลี่ยนกล้องให้เบิ่งนะครับ บรรยากาศยามเช้า ปึ๊บ รอบรอบเป็นจั่งซี้ล่ะ นี่ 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 ภูเขา